นี้ฮะง่ายๆเลยฮะพี่อ๋อมเนี่ยฮะยืนหล่อๆเท่ๆดูรวมๆแบบไม่รวมอ่ะดูทั้งตัวโคตรมีเสน่ห์เลยอ่ะคือดูหล่อดูเท่แล้วยืนอยู่เฉยๆเลยครับเราจะให้ทั้งสี่ท่านเต้นยั่วพี่ทีละท่านแต่ แต่ว่า แต่ว่า ห้ามห้ามแตะตัวพี่อ๋อมแม้แต่นิดเดียว
เออ
คุณจะคุณจะหายใจลดต้นคอ
สามารถเดินไปรอบ
เดี๋ยวเขาเขาห้ามแต่ผมแล้วผมแตะเขาได้ไหม
อันนี้ อันนี้
อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่พี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอันนี้ขอเปลี่ยนตัวเหรอคะ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น
อันน้องยั่วเก่ง
อันนี้เก่งใช่ไหมครับ
เหรอ อันนี้ขอเปลี่ยน
อ๋อ คุณคุณพี่บอกว่าอันนั้นยั่วเก่งนะครับโอ้โห แหมอยากจะดูอยากจะดูอยากจะดูสายยั่วสายยั่ว
ห้าไปเลยเดี๋ยวนะพี่บอล
เอาห้าเลย
ยั่วโมโหเลยเปล่า
ปกติเจอแต่สายย่อนี่สายยั่วเลยฮะ
สายยั่วสายยั่ว
ขอลงอันนี้ขอลงทำไมล่ะคะ ไม่ยั่วค่ะ
เออ
เอางี้ถ้าลงไปไปเปลี่ยนมาแทนเลือกใครลง
ต้องต้องมี
ใช่
ใครแทน
คนมาแตะมือด้วย
ครับต้องหาต้องหาตัวแทนขึ้นมาครับผม
ตัวแทนหนึ่งคน
ต้องหาตัวแทนครับผม
ถ้าไม่มีตัวแทนไม่ให้ลงนะ วันนี้เราจะไปแข่งนะคะสายยั่วกันนะคะ
มีไหมคะ นี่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 มาเลย
คนไหนคนไหน
มีไหมฮะ
ไหวไหวนั่นแหละ
นั่นไงนั่นไงอ่ะเขาเขาให้
อ่ะงั้นสี่สี่คนแรกนะครับ
มาขึ้นมา
พี่นั่นแหละพี่เมย์พี่เมย์เอาพี่เมย์อยากมา
มาเลยมา
พี่เมย์มาพี่เมย์บอกว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนกับท่านนี้ก็ได้
พี่เมย์บอกว่าช่วยเรียกชื่อฉันขึ้นไปที ฉันก็จะมีนิดนึงนี่เออ
ฉันรออยู่นานแล้วอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วนางรออยู่นานมากอยากจะขึ้นเวทีตลอดนะคะ
พี่อ๋อมครับ
ครับ
standby หล่อๆตรงนี้เลยครับ
ครับผม
เราทีละคนเลยนะฮะ
พี่อ๋อมเป็นคนให้คะแนนด้วยว่าใครชนะ
คุณคุณ
โอเค
คุณพี่สาวสาวยั่วทั้งหลายครับผมขยับมาทางด้านนี้ครับ
เดี๋ยว ใครจะเป็นคนแรกครับ
ใครจะเป็น
ดูแต่ละท่านแล้วดูแบบยั่ว
ยั่วอ่ะเราขอตั้งฉายายั่วหนึ่งยั่วสองยั่วสามยั่วสี่ยั่วห้า
ขอคนแรกเลยใช่ไหมครับเชิญเลยครับ
อันนี้คุณพี่ยั่ว
นี่คนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคนแรกทำออกมาดีคนที่หลังนี่ต้องดีกว่านะ
ใช่
อ้าว
โอ้ยกดดันเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่อ๋อมเป็นการยั่วยุครับ
ยั่วเหมือนกัน
ตอนนี้
มีมีเพลงด้วย
มี มีเพลงครับผมเต้นกันมาขาลากเลยครับผมเอาแบบถึงที่เลยฮะ
อ่ะ
ห้ามโดนตัว
ห้ามเดินตัวห้ามเดินตัว
ห้ามโดนตัวครับผมห้ามเอา
โอ้
เอาเต็มที่เลยฮะ
ทำได้แค่ส่งสายตายั่วเท่านั้นนะคะ
คุณคุณพี่จะแบบว่าอ้อมซ้ายอ้อมขวายั่วลงยั่วขึ้นเอาเต็มที่ โอ้โห
ได้
เอาซะ
เอาที่พี่สบายใจ
เอาซะรู้สึกเลย คุณพี่ยั่วหนึ่งพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะยั่วนี่เลย
โยกพี่
ก็
โยกพี่
คุณพี่ยั่วหนึ่งพร้อมไหมฮะ
หลงเยอะเหรอ
music ครับ music พร้อมยั่วไหมครับ ถ้า music พร้อมยั่วแล้วมาเลยครับ
พร้อมไหมคะ เออ แป๊บเดียว
เฮ้เฮ้
เดียวเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่มันไม่ดีไม่มา เลยเก็บ เป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรมา
พี่ส่งสายตา
โอ้โห
จะได้ยินเสียงรอ
อ่ะ โอเคโอเคครับ
อ่ะโอเค
โอเค
music ครับ music เบาเบาเบา
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ครับ อ่าติดต่ออ่าการนวดแผนไทยที่วัดพนัญเชิงมาช่วยบั้นท้ายของพี่ว่าหนึ่งหน่อยครับ
โอ้โห
ทำได้อยู่
โอ้คุณพี่คะ
อืม
อันนี้คือบั้นท้ายแบบวงสวิงสวยมาก
ไม่ การการ การเต้นยั่วหนึ่งผมไม่รู้สึกอะไรแต่พี่อ๋อมยืนอยู่กัน
ยืนแบบ คือจังหวะที่หายไปข้างหลังเนี่ยก็เริ่มเริ่ม
เออ พี่อ๋อมถึงกับแบบว่าใจสั่นเลย
ดีสนุกมากครับสนุกเก่ง
นะคะ
อ่ะ
มากครับเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวมายืนรอด้านหลัง
ผ่านเลยครับยั่วหนึ่งยืนรอด้านนู้นครับผม
ยั่วสองยั่วสอง
เอาเอายา
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้
เอาเอาเอายาดมไหมคะ
อ่ะ
ยั่วสอง
หายไปไหนคนหนึ่งแล้วเนี่ย
หนีกลับบ้านไปแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
มีมี
ไม่ไม่เป็นไรคู่ต่อสู้เราหายไปครับผม
โอเค
อ่ะเชิญยั่วที่สองครับยั่วที่สอง
อันนี้อันนี้ พี่อ๋อมบอกว่าคุณเป็นตัวจี๊ดเลยนะคะ
ตัว
อย่าให้เสียชื่อนะคะ
จี๊ด
พี่
พร้อม
ผมเห็นเรียกมานี่พี่เดินตึ๊บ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 มาเลยถ้าพี่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยนะ
อ่ะมาครับมิวสิกครับ
พร้อมแล้วนะคะ
อย่าเผลอไปอย่าไปอย่าไป
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าไป อย่าไป
ยังอีกยังอีก ยังอีก อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เออ
เอวลั่นมากค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวผมจะวินหัวมากกว่านี้นะครับโอเค
จริงจริงๆแล้ว
เป็นการเต้นที่เวียนหัวมาก
อายุ
ครับโอเคโอ้โหนี่ถือว่า
พี่พี่โยสองทางนี้เลยค่ะ
สองท่านแรกแล้ว
ค่ะ
เอาจริงๆนะผมผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นการทรมานสำหรับผู้ที่ขึ้นมาเต้นแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเป็นการทรมานพี่อ๋อมเราชัดๆเลยครับ
ครับ หันดู
ยั่วสามค่ะ
เชิญเลยครับ
พี่พี่อ๋อมนึกในใจดีนะ
จะรอดจะรอดไหม
ดีนะที่เหลือสี่คน
เต็มที่ครับ
หมายถึงพี่อ๋อมเนี่ยเหรอคะจะรอดหรือเปล่า
พี่อ๋อมจะรอดหรือเปล่า
โอ้
มีไม่ให้กำลังใจกันด้วยนะยังลดลงมาเลยด้วย
พร้อม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว music มาเลยครับ นี่มาเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิก เอ๊ะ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 
เอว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 
โอเคโอเคครับโอเค
โอเค
พี่อ๋อมคะอันนี้คุณคุณเหมือนเห็นตามแบบหน้างานบวชอะไรเงี้ย
ครับ
ลำหน้านาคอะไรเงี้ย
ถือว่าถือว่าสามคนนี้สามแนวนะ
ฮะ
เออแนว
สามแนวสามแบบ
มามาแบบคลาสสิกก็มารุ่นคลาสสิกก็มานะฮะ
สามแบบสามแบบสามแบบ
คนสุดท้ายนะคะ
แหม ตัวเนี้ยช่วยเรียกฉันทีช่วยเรียกฉันทีช่วยเรียกฉันที
อยากจะโชว์ใจจะขาดแล้ว
คนนี้มีเสียงมีเสียงเชียร์ไหมเสียงเชียร์ โอ้
พอแล้วมั้ง
พร้อมไหมครับ
พี่คะ
อ่ะ
พร้อมไหมคะ
เอาเพลงเลยครับ
พี่ชื่อ
เฮ้ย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 
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 
เอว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  เอาเอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน พอพอพอ
เอาเต้นต่อเต้นต่อ โอเคโอเคโอเคเอาไปดูสิ
ไม่ เขาอายตัวเอง
ก็เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
ไม่ให้ผมชอบท่าเริ่มแรกของเขามาก
ค่ะ
ก่อนที่ยั่วพี่อ๋อมเขาเรียกว่าบิ้วมาจากตัวเอง
วิววิว
ยั่วตัวเองก่อนเว้ย
ยั่วตัวเองก่อน
ยั่วตัวเองก่อนสุดท้ายแล้วไงยับเยินอาย มุดมวยอยู่นู่น
เอายังไม่ออกมาเลยดูสิ
อายมากอายตัวเองมาก
มาครับผมพี่พี่เชิญ
โอเคเชิญเชิญข้างหน้าครับสี่ท่านเชิญข้างหน้า
เชิญ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงนะคะคุณเมย์เคยทำอะไรขายหน้าขนาดนี้มาก่อนไหม
ครับ
พี่พี่ ผมไม่ได้เรียกพี่นะมัน
ต้องบอกว่าสี่ท่านนี้สูสีมากนะครับ
ใช
อ่าเนี่ยแหละฮะ
่
สูสีมาก อ่า
มีการสลับที่กันเกิดขึ้นโอ
ยั่วยั่วหนึ่งอ่ะ
เรียงครับ
เค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพี่อ๋อมจำไว้ยั่วหนึ่งยั่วสอง
ครับ
ฮะ
อ๋อ
อ่า
อ่า ขอดูรางวัลหน่อยได้ไหม
โห
รางวัลที่หนึ่งก่อนได้ไหม
อันนี้คือ
รางวัลรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลสำหรับผู้ที่ถูกใจพี่อ๋อมมากที่สุด
ถูกต้อง
แน่ใจเมื่อกี้สี่คนที่เต้นไปถือถูกใจพี่อ๋อมจริงๆนะครับ
ถูกใจทุกคนครับ
อ๋อ
โอ้
ถูกใจทุกคนครับ
นะฮะก็เห็นพี่
จริงๆคือตัดสินยากมากนะครับเพราะว่าทุกคนเต้นเก่งหมดเลยสูสีกันหมดเลย
ค่ะ
ยังไงดีรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งครับผม
ให้ที่หนึ่งก่อนหรือว่าให้ที่ที่สี่ก่อนดีครับ
เราให้ที่หนึ่งก่อนเลยก็ได้ครับพี่อ๋อม
ให้ที่หนึ่งก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อให้ใครดีอ่ะ ข้างล่างช่วยคิดหน่อยได้ไหมฮะ
เขาเขาขอเขาขอส่วนหนึ่งให้พี่ช่วยคิดด้วยครับ
เออคิดเหมือนกันเลยงั้นผมขออนุญาตให้เบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ
อันนี้
อ่า โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหจัดเต็ม อันนี้คือให้ยั่วหนึ่งใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ให้ยั่วหนึ่ง
ยั่วหนึ่ง ไป
อ่าเบอร์หนึ่ง
ถือ
ส่วน
แม่
เป็นรางวัล
ส่วน
นี่
ยั่วที่ดีที่สุด
นี่ถ้าพี่ทำเมื่อกี้นี่พี่ให้เต้นยั่วไปแล้วของรางวัลแล้วนะโอ้โหพลาดไปนิดเดียวเลย
พอแล้วมั้ง
โอเคแล้วเจอทั้งสามท่านมาก
ครับ
อันนี้เป็นหมอนลำโพงบลูทูธนะคะจากอาร์ติสมอบให้ค่ะ อ่า ได้รางวัลทั้งสามท่านเลย
นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมทั้งสามท่านด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ